วิว วรรณันท์เปิดโหมดคลั่งรัก อวยพรวันเกิด แม็ค หวานกว่าแคปชั่นก็ภาพนี่แหละ วันคล้ายวันเกิดปีนี้นอกจากจะไม่ต้องฉลองเหงาๆคนเดียวแล้วแล้วคนข้างๆ ก็ยังเติมเต็มความหวานให้แบบจัดเต็มเลยด้วยสำหรับแม็ค วีรคณิต การวัฒนกุลนักแสดงหนุ่มชื่อดัง เมื่อล่าสุด แฟนสาวคนสวยดีกรีนางเอกวิว วรรณันท์สนธิชัยได้ใช้พื้นที่บนช่องทางอินสตาแกรมวิว วรรณรทอวดภาพถ่ายโมเมนต์พิเศษดีต่อใจซึ่งเผยให้เห็นบรรยากาศงานฉลองเป่าเค้ก happy birthday ที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย และมีเพียงทั้งคู่ที่ร่วมดื่มด่ำช่วงเวลาโรแมนติกเคียงข้างกัน อีกทั้งวิว วรรณันท์ยังได้แนบแคปชั่นข้อความอวยพรซึ่งมอบให้แด่แม็กวีรคณิตหวานใจสุดที่รักซึ่งแต่ละถ้อยคำนั้นเป็นการคอนเฟิร์มสถานะความรักได้เป็นอย่างดีเลยว่าทั้งสองคนคือความสุขของกันและกันจริงๆ Baby MACWANG ขอให้ที่รักมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มในทุกๆวันเพราะรอยยิ้มของพี่มีค่ามากสำหรับหนูขอให้พี่ร่างกายแข็งแรงเพื่อจะได้อยู่กับหนูไปนานๆจากนี้ไปพี่จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะพี่มีหนูอยู่ข้างๆแล้วไงขอบคุณที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กันและกันนะคะ
You deserve the best because you're the best, remember that.
Love you still and you know I always will till the end of time my home my forever love you ให้หนูแฮปปี้ไปทุกปีเลยนะคะ